វាមិនមានវេលា
ก็นั่นแหละ ก็ไม่มีเวลาก็ไว้วันหลังไปวะ มึงทำงานสองครั้ง
ทำงานสองครั้งใช่ไหมครับโต สวัสดีครับ วันนี้มาบ้านพี่จักรครับ วันนี้มาเทพื้นตรงนี้ครับ นี่ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยลุงกำลังตัดหญ้าด้วยนะครับ เนี่ยตรงนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันครับ หลังจากที่เราทุบพื้นเก่านะครับ ที่มันแตกออกนะครับ นี่ฮะ ผมทุบออกหมดแล้วฮะ นะครับ จากนั้นก็ใส่หินนะครับ ด้านล่างนะครับ ทุบดินก่อน แล้วก็ใส่หินนะครับ แล้วก็เกลี่ยทุบๆนะครับ ให้เสมอกันนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เอาตะแกรงครับท่านผู้ชม ตะแกรงที่เหลือใช้นะครับ เนี่ย มุงลวดนะครับ มุงลวด ตะแกรงมุงลวดนะครับ ที่เขาไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ ก็มาทำเป็นให้เขายึดตัวมากยิ่งขึ้นนะครับท่านผู้ชม ก็เนี่ยก็เตรียมทรายละนะครับ ก็เดี๋ยวรอปูนสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายทำให้ทุกท่านดูอีกครั้งหนึ่ง โอเคครับ ครับ ตอนนี้ก็ผสมปูนเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เทเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย ก็เหลือแต่งหน้านิดนึงนะครับ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวปาดให้มันเต็มครับ แค่นั้นจบงานนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเก็บเศษหินนะครับ เก็บงานเล็กๆน้อยๆครับ หลังจากนี้ก็จะปาดตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ จะรอให้เขาแห้งนิดนึงแล้วค่อยปาดนำ โอเคครับ เดี๋ยวชมต่อครับ ขอบคุณมากครับ ครับท่านผู้ชม ต่อไปก็จะเป็นการปาดปูนนะครับ ให้เข้าตามระดับนะครับ นี่ฮะ ก็ใช้เกียงเนี้ย เกียงฉาบนะครับ ไล่ให้ตามระดับน้ำไปนะครับ เนี่ย ส่วนตัวที่ต้องสมานกับปูนเก่าก็ใช้น้ำให้เยอะหน่อยฮะ นี่ฮะ โรยเข้าไปอย่างนี้นะครับ หลักการง่ายๆฮะ โอเคครับ เดี๋ยวรอให้เขาแห้งนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะลุยต่อครับ ครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วครับ ขัดหยาบเรียบร้อยนะครับ พอขัดหยาบเสร็จนะครับ ผมก็เอาไม้กวาดนะครับ ก็กวาดกวาดนะครับ ให้เป็นลักษณะแบบนี้ อันเก่าก็เป็นนะฮะ เนี่ยนะครับ ดูฮะ นี่ฮะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็รอให้เขาแห้งนิดหนึ่งนะครับ ก็แค่นั้นนะครับ เดี๋ยวเอาไม้กวาดมากวาดซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ขอสวัสดีครับ